สวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 10 กันยายน 2566 ครับผม เลาะตลาดพื้นบ้านนะครับยังพาพี่น้องอยู่ที่ ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับอำเภอกุฉินารายณ์หรืออำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอากาศครึมๆครับแต่ว่าบ่ตกเอาสิพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆได้ครับเด้อเอาในตลาดว่ามีหยังแน่นะครับมื้อนี้คนหลายๆครับวันอาทิตย์ นะครับคนหลายขนาดเลย โอ้ขายดีขนาดเลยไม่มีหม่องที่เขาเลย เป็นประเภทผักนะครับเด้อนี่เอาเริ่มต้น <laughs> โอ้ได้หยังได้ครับมื้อนี้ ได้หลายแนวเนาะบักทั่วเนาะ นะครับ <laughs> อ้าวผักกระแยงก็มีบ้านนี่หลายแนว นะครับอ้าวขายดีขายดี ขายดีเลยนะครับหมักบวบ บัวก็มี นะครับเอาอาหารหลายอย่างอาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยพื้นบ้านนะครับเด้อ ตลาดนัดวันอาทิตย์ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้แม่นหยังครับเรื่องเหลืองนี่ โอ้กล้วยไม้นี่จังว่าผมว่านี่หาแนวแปลกๆได้นี่ ว่ากล้วยปลา เอาไปกินเลยบ่ครับนี่บ่หรือไปตำไปหยัง ผมก็เคยอยู่แต่น้อยๆเนาะ เอาไปตำเนาะหรือจังไดก็กินเลยกล้วยปลาได้ครับเด้อเอานี่กำลังขายดีเลยคุณแม่ กล้วยปลานี่จักบาท คุณแม่ โอ้ย20 บาทนะเอาดูสูได้กล้วยปลา มันหายากเลยครับบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่เคยเห็นอยู่แต่น้อยๆกล้วยปลาบักพี่พวน
มันเป็นบักพริกพวนเด้
กล้วยปลา บ่แม่นบักพี่พวนเด้นี่เอา เคยกินแต่น้อยๆบ่ครับบ่เคยกินแต่น้อยๆเนาะ เดี๋ยวนี้นะนี่เห็นอยู่เนี่ยตลาดเอานี่ โอ้ยโทษโอ้ย มันคือกินตวงดีแต่นี่แม่ปลาแดกกิโลเท่าใดล่ะครับบาดนี้ ตวง50 60แล้วแต่สนิทมีโตสนิทบ่มีโต โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะขายดีเด้อครับเด้อปลาแดกบ้านเฮานี่นะครับเด้อ อ่านในในดูภาพเนี่ยกับปลาร้าปลาร้า <laughs> ปลาร้านี่เป็นตะเมื่อยเลย <laughs> เอาปลาแดกนี่กิโลเท่าไหร่นี่ตักอยู่นี่เอาบังแล้ว โอ้มันนงมันนง มันหน่วง มันหน่วงมันตวงมันหน่วงโอ้ยกินนะครับ ทุกมื้อนี่หอมเด้อปลาแดก <laughs> กินหอม โอ้นี่ซื้อบ่ครับบ่ โอ้นะครับ ลูกสาวบ่ครับนะ โอ้น่ารักเลย ลูกสาวกำลังน่ารัก แม่นี่หยังทางพี่คือบ่มีทางว่าทางเข้าบัดนี้
3 โลกว่าค่ะ
แม่นี่หยังครับคือขายดีบ่มีหอทางเข้าบัดนี้
สวยค่ะสวย
โอ้ผลไม้
บ่แม่น3 โล 2เลย
ถือกด้วยนี่30 บาท3 โลร้อย30 บาท3 โลร้อย โอ้ยถือกได้นี่
แม่นค่ะ3 โล 300
เอาบ่ครับ โล30บ่เป็น3 โลร้อยบ่
สวยค่ะ
โอ้ยนี่เป็นตาแซ่บคักที่นี่แม่ป๊าดบ่มีเม็ดเด้นี่ โอ้ยกิโลละ60 บาทเด้อครับเอามีหมดเด้อผลไม้ขายดีขนาดเงาะก็มีบาดนี่ ยังมีกินสงสัยผลไม้ไต้มั้งนี่เนาะครับเนาะ โอ้มาจากไต้เด้อครับเด้อเงาะไต้เพราะเดี๋ยวนี้ผลไม้สิออกคือผลไม้ไต้เด้อครับเด้อ นี่ครับ
สามบ่ได้เอาร้อยมันมา
มาเลยนี่30 บาทถูก
ร้อยหรอผู้นั้น
ถูก30 บาท30 บาท3 โลร้อยเอาผมเอาเหรียญซื้อได้3 โลร้อย3 โล90 บาทครับเอาขายดีเลยนี่เอาขายดีเลย อันนี้เป็นเขียงเนื้อเขียงหมูใส่กรอกเด้อ เป็นร้านอันนั้นบ่เฮยอยู่หันบ่
แม่นค่ะ ของคุณยายใจ
โอ้ของคุณยายนี่บ่ครับ
จ้า
นี่เอาผู้ขายสวยๆนี่นะเอา
สวัสดีค่ะ
หวัดดีครับหวัดดีครับ
ค่ะชอบแบบ
ร้านคุณยายบ่
คุณยายใจค่ะ
คุณยายใจเนาะ โลเท่าไรล่ะเนื้อนี่
300จ้า
300ถือบ่แพงนะครับเด้อถือได้300นี่แล้วเป็นแต่แซ่บนี่ โอ้ แม่นบ่คุณยายนี่
จ้า
แซ่บเด้อนี่เอาไปซอยกินกับเจียวเพียขมๆบ่
ค่ะคั่วค่ะ
แซ่บเลย แซ่บหมดอันนี้เป็นแหนม
แหนมเนื้อพวงละ 50
คุณยายใจคุณยายใจนี่ โอ้ยต้มเนื้อเปื่อยๆบ่นี่
เคยซื้อประจำ
เคยซื้อประจำ
จ้า
คุณแม่เคยซื้อประจำ
จ้า
แซ่บบ่ครับ
จ้า
รับประกันเลย
จ้า
ต้มปากน้ำ
คนต้มกับเปิด
<laughs> ต้มปากน้ำต้มข้างในนะครับเด้อแม่นหยังก็โหได้ยินแว่วๆว่าคนต้มก็เปื่อย หรือว่าจั่งใดก็เมื่อกี้ <laughs> เป็นแต่แซ่บหอมขนาดเด้อ
คนต้มแบบ
โอ้ไหว้ท้องยาวแล้วติดกินต้มแม่มาตั้งเป็นได้บ่นี่แม่ โอ้ลิ้นก็มีลิ้นจักบาทละล่ะ โอ้กิโลเท่าไหร่ละล่ะ300 300เอาเนื้อบ่ครับบ่ โอ้นะครับเอาของคุณยายใจนี่โลละ300บ่แพงนะครับเด้อเอาเนื้อแห้งก็มี เนื้อแห้งใส่กรอก10 บาทเด้อครับเด้อเอา ขอบคุณหลายๆเด้อคนสวยๆนี่ เอาของยายใจมีหมดแล้วอยู่นี่
คือมันละไปไว้ต้มแล้วก็
ผักนะครับเด้อท่านี่ผักแตงกล่องละ20บ่ครับบ่
อันนี้ขาย จ้า3 บาท
20 บาทเอาถูกๆเด้อครับเด้อ มาละโอ้มาละกำลังซื้อขายยังไงละมาละนี่
หน่วยละ3 บาท
โอ้หน่วยเป็นหน่วยเนาะหน่วยละ20 บาทเด้อเอาเริ่มต้นที่20 บาทครับ20 บาทเด้อ เอานี่ของคุณยายเพิ่นนี่ครับลูก เอา20 บาทมาเดี๋ยวนี้เอา
ขายอยู่นี่ประจำจ้า
ประจำเลยวันอาทิตย์นี่ละเนาะ วันอาทิตย์ อำเภอพิไลนะครับเป็นตลาดนัด
ในจ้าร้านยายรักจ้า
โอ้ยร้านยายรักเนาะ ร้านกำลังเล่นเกมนะครับเสียงเกมดังๆๆอยู่เนี่ยเอามีหมด ร้านยายรักนะครับเด้อเอาครับมาถูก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 20 บาท20 บาทบ่แพงบ่แพง ร้านยายรักเอาขอบคุณหลายๆยายรักครับ ขายดีโอ้ยปลาแดกมาคือหอมครับเห็นเนาะปลาแดกนี่เนาะ กินปลาแดกไหม ปลาแดกมาตวงคักเท่นี่ไหม คุณยายเอาหยังครับคือก้มคักแท้
โอ้ยนั่งบ่ได้
โอ้นั่งบ่ได้บ่ครับ ซื้อบักนาวเอาเมื่อตำบักฮุง บักนาวกล่องละ20บ่คุณยาย เอาเนื้อแห้งนะครับนี่เด้อเนื้อแห้งก็มี โอ้บักนาว10 บาทเนาะ มะนาว10 บาทนะครับเด้อเอา เนื้อแห้งนี่มันละ80มั้งนี่เนาะ อันนี้ก็ของแม่คนนี้บ่ โอ้เนื้อแห้ง หนังแห้งบ่เป็นเนื้อแห้งไอ้นี่ก็ได้80 บาทครับหนังแห้ง โอ้มัดละร้อยมัดละร้อย หนังแห้งนะครับเด้อบ่เป็นไม้ฟืนนะครับเด้อหนังแห้งหนังแห้ง แม่นหยังคือเสียงดังทางพุ่น จะขายยาที่ฟัน <laughs> ขายยาที่ฟันเล่า นี่นะครับ ได้ยังมาขายได้ล่ะนี่จานนี้ไงนี่ โอ้ยแจกแล้วเฮ็ดบดบ่ เฮ็ดกระด้างหรือเฮ็ดบดซอยแล้วเอาไปซุปได้เลย จานเท่าไหร่ล่ะ20 บาทบ่20 บาทนะครับเด้อเฮ็ดบดครับเอาบำรุงท้องนะครับเด้อนี่ เอาไปซุปได้เลยเอาตามป้ายถูกๆเลย10 บาทเท่านั้นบักฮงมาต้องถือครับเห็นป่ะนี่ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับเด้อ ปลากระแตมวยก็มีบาทนี่ ปลากระแตมวย10 บาทเท่านั้น คุณแม่ครับ แนวแปลกๆสวัสดีครับบาทนี่ หางงัวก็มี คอจอกงัวบาทนี่ ขายจังไรแล้วคอจอกงัวครับ อ่อนละ60ต้มเรียบร้อยแล้ว เอาไปช่อยกินกับเจียว เพียขมๆแซ่บเลย หางงัวเท่าไรหางนั่น โอ้150หางหนึ่งเนาะ เอาไปซุปเอาไปโอ้เฮ็ดกินได้หลายแนวครับนี่เด้อ ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับอำเภอกุฉิไลพี่น้องอยากกินเด้อมาได้นี่หางวัว ข้อจกวัว เอาแถมบักพริกอันพวกนี้ไปให้น้ำ ถุงละ20 บาทบ่ครับนี่บ่ ถุงละ20 บาทเด้อ นี่ครับเอาคุณแม่เพิ่นเอาจักหน่อยเนาะขายคอจอกวัวเด้อตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับพี่น้องจะกินมาเลย ลาได้หยังมาขายล่ะบักพริกบ่ บักพริก20 บาทเปิ้นคือจานใหญ่ครับเนี่ย20 บาทบ่ โอ้ใหญ่เลยนะครับ20 บาทนี่ใหญ่ปลูกเองมั้งนี่ครับเนาะ เก็บอยู่หัวอยู่ เก็บอยู่หัวอยู่สวนบักพริกบ้านเด้อเอา10 บาท20 บาทเอาตลาดนัดวันอาทิตย์ครับเอามาเอาเด้อซื้อน้ำนองเพิ่น นี่ครับ ออกได้บ่ล่ะ ออกได้บ่ นี่จะเอาเจ้าของนี่เจ้าของสวยๆนี่ <laughs> เอาครับเอาหาซื้อน้องเพิ่น ต้นไม้ก็แม่นบ่ แม่นหมดเลยเอาติดตามป้ายได้ครับเด้อไม้ประดับไม้นั่นตามป้ายตามป้าย ตามป้ายตามป้ายเอาเขียง3 โล 100บ่ โอ้คือขายถือแต่เขียงเจ้า <laughs> เขียง3 โล 100นี่ถือกนะครับ เอาเบิ่งทางพี่เด้อบัดนี้เอาปลาทูปลาทู ปูด้วยผ้าสีแดง เด่นขนาดเลยเป็นตาแซ่บ ขาประจำบ่ครับ ขาประจำ <laughs> โอ้ยแซ่บเด้อเด้อ เอาถือนะครับ40 บาท35 บาท ถูกปลาทู ทุกมื้อบ่ล่ะนี่ โอ้ทุกวันพฤหัสบ่ โอ้ทุกวันอาทิตย์เอาวันพฤหัสเนี่ยไปแล้วบ่นี่ ทุกวันอาทิตย์ตลาดนัดด้วยครับปลาทูตามป้ายเอาพี่น้องจะกินปิ้งมันๆครับนี่เด้อ ปลาทูเข้มก็มีเด้อ เอากำลังกันปรึกษากันอยู่เอาขอบคุณอะไรล่ะ กำลังโทรศัพท์ คุณแม่ได้หยังมาขายครับมื้อนี้
นี่ละจ้าหลายอย่างอยู่จ้า
ที่เหลียวเห็นอยู่นี่ล่ะติ
จ้า
หลายอย่างอยู่โอ้ย
ค่ะ
มัดละ10บ่นี่
จ้า
ข่าบักพริก20 บาทเด้อ
จ้า
เอานี่บักอือเป็นงิ้มก็มีหน่อไม้
9 บาท
หน่อไม้ก็เศร้า
40 บาท
40 บาท
จ้า
เริ่มแต่เศร้า40 บาท <laughs> ตลาดนัดวันอาทิตย์อ้าวอาหารพื้นบ้านอีสาน หลายๆหลายๆ โอ้ผมตื่นหมด <laughs> เอาขอบคุณหลายแม่ขายดีครับขายดี มาตลาดน้ำมูก็เป็นเอา อันนี้คือน้ำผมดีเลยนี่ <laughs> มาตลาดน้ำมูก็เป็นนะนี่ โอ้อยากเข้ากล้องบ่ อยากเข้ากล้องน้ำแม่อยากเข้ากล้องตัวนี้โอ้ย ได้แต่ของลูกน้องบ่ นี่บ่ เอาตัวนี้ก็แม่นบ่ เอาบ่ โอ้ เราลองอยู่ไสก็ได้นี่
อยู่ข้างหน้าเด้อจ้านี่เด้ไพ่กระโปรงแดงมากนี่จ้า
เราย่างไม่เรื่อยเห็นบ่
ผู้บ่าวอั่นพระเอกหมอลำเก่า เราร้องเพลงม่วนๆจ้า พอเราก็เป็นพระเอกหมอลำเก่า
เศร้าแล้วมั้ง เขียงหมูเขียงหมู120หรือ120 บาทได้ครับนี่เอาถูกๆเลยนี่ขายดีขายดีบ่มีหนทางที่เขาบ่นี่ ขายดีขายดี ขายดี โอ้ ผมทักทายแม่ค้าสีแดงๆนี่แหละนี่เสียสีแดงๆนี่สวยๆนี่ นี่เอา120 <laughs> บาทเท่านั้นเนาะ
ร้อยซาวร้อยซาวค่ะร้อยซาว
120ทุกวันพฤหัสเอ้ย
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ยามมื้อเช้า อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้จากได้หมูถูก ให้มาตรงนี้เลยนะครับเด้อเอาซอยหน่อยเข้ามาเลย120 120 120เอาทุกอย่างเลย120ขึ้นไปเนาะ
จ้า
นะครับเอา สำคัญที่สุดคือ คนขาย
แม่ค้าสวย
สวย
ค่ะ
คนขายสวยเลยนี่พี่กับน้องบ่ครับบ่
แถมไปเลยจ้ะ
<laughs>
แม่กับลูกค่ะ
เอาบ่ครับบ่
สบายแล้วมาที่แม่กับลูกเด้อจ้ะ
โอ้ยสายตาผมก็ได้ขอโทษหลายเด้อ ผู้ขายก็สวยกันเลยเด้อนี่
จ้า
คนขายก็สวย
จ้า แม่ค้าก็สวย พ่อซื้อกับงาม
เบิ้งสิออกปก ครีมให้เบิ้งหันมั่งนะจะเอาลูกสาวลูกสาวแม่เอาเดียว
โอ้นี่แม่อันนี้ลูกสาวจ้า
โอ้จะออกปกครีมให้เบิ้ง นี่นะครับอ้าวนี่ครับ
แม่
เขียงหมูเขียงหมู หันมากันนะคุณแม่หันมากันนะนี่เอาคุณลูก เชียบเอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
จ้า
เอา อยู่หน้าปกครีมมันละเสือแดงๆนี่
จ้า
<laughs> เอาครับลูกสาวสวยๆ ปลาส้มปลาเป็นตะแสบ คุณแม่สวัสดีครับ ขายปลาส้มขายปลาร้านะครับเนาะ ปลาส้มปลาร้านะครับโอ้ปลาแดกตอนนี่เนาะเป็นตะแสบตัวนี้ไหม เอาไปมกเนาะใช่ไหมตองได้นี่เนาะ
ตองปิ้งได้เลยจ้า
ปิ้งได้เลยเด้อขายจังไดล่ะแม่
โลละ130
โอ้130เนาะ อันนี้ก็ ลดกัน
โลละ30
โอ้30 บาทปลาแดก ปลาจากเขื่อนลำปาวด้วยอ้าวนี่
ของพี่โลกโขทัยนะจ๊ะไม่ใช่เขื่อนลำปาว
อันนี้
จ้าของสดจ้าไม่ใช่ของแช่
จากไสก็ครับ
ของโขทัยจ้าสุโขทัย
โอ้นะครับจากสุโขทัยเนาะ จากสุโขทัยนะครับผลิตภัณฑ์ป่าจากสุโขทัย นี่ครับถือว่า มาครับปลาแดกปลาร้าสดสดเลย
ทีมงานไล่สด
ขอบคุณหลายแม่ครับขายดีนะครับเด้อเอาจากกินอยู่ตลาดนัดวันอาทิตย์นี่แหละครับ อันนี้ประเภทปลานะครับเด้อประเภทปลาสวัสดีครับ ปลานะครับตลาดนัดวันอาทิตย์เอาปลาดุกปลาดุกมีหมดอยู่นี่เด้อ เอาคั่วให้พร้อมนะครับคั่วให้พร้อม เอาคั่วให้พร้อม อันนี้ผู้ซื้อเนาะครับเนาะ ถ้าคั่วอยู่เอาโอ้กบก็มีนะครับมีหมดเลยเด้อ เอามาเอาแล้วตลาดนัด บักหอยแข้งหรือหอยข้างนี่ หอยโอ้นี่
หอยมีแห้ง
ใส่เจ้า อยู่ตลาดนัดพฤหัสบ่เนี่ย
ฮะ
อยู่โอ้ยโอ้ยตลาดนัดวันอาทิตย์
ครับ ขายซึ่งหอยแข้งหอยมีแห้งก็มี
เออ เออ
บ่ว่าสิเป็นนักแด้
เออ
บำรุงเสริมสมรรถนะก็มี
ดักแด้
แมนตัว
โปรตีน
แมนเลย
อุดมด้วยโปรซอยได้
แมน
ดักแด้นี่นะ
แมนตัว
ถุงเท่าไหร่ล่ะพัน
ถุงละ50 บาทให้ครึ่งกิโลโลละ100เดียว
50 บาท อันนี้หอยคลางเนาะ
อันนั้นครับหอยข้างกระเดินแบบพ่อกับหอยมีแห้ง
หอยแข้งหมดแล้วหอยแข้งหมดมื้อนี่หอยแข้งหมด
หอยแข้งก็อยู่นี่ครับ
โอ้อยู่นี่
ฝากไปนี่ก็หอยไม่เออครับนี่ครับเป็น
เอานี่เด้อ
ครับ
เอาขอบคุณหลายพ่อ
ครับกดไลค์กดแชร์เล่านะ
ขายดีกัน น้องมันเห็นอย่างเนาะขายใส่กรอกเนาะ
อันนี้ขายใส่กรอก
โอ้ใส่กรอกเอากำลังเบิงคลิปอยู่
ขายแนวไม่ยิ่ง
โฆษณาหลายอย่าง โอ้กระเทียมเอาผ่านบ่ได้หวัดดีครับ กระเทียมเลยนี่หัวใหญ่ๆนี่ โอ้ขายกิโลเท่าไหร่ล่ะ
80 บาทครับ
80 บาทเท่านั้นเด้อเอาเนี่ยครับเด้อตลาดนัดวันอาทิตย์อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อเอาหรือบัวขาวเฮ้ามาเลย นี่ ติดเสียงเพลงเขาเล่าลอง เป็นย่านออกบ่ได้ อ่ะขอบคุณอะไรล่ะ ขายดีขายดี โอ้แต่ยังมาขายครับ กิโลเท่าไรก็150กระเทียมบ่
80จ้า2 โล
โอ้2 โล 150 กระเทียม
แอดมินพูนไปเบิ่งของแปลกอยู่ฟัง
ของแปลกบ่
จ้า
แม่นหยังครับของแปลก <laughs> เอา <laughs> ขายดีเราซี่ไปใส่ของเมื่อกี้นี่ของแปลก ผมติดเสียงเพลงเราร้องเพลงอาบอยู่หั่น โอ้ สวัสดีคุณแม่
อ๋อจ้า
สวัสดีครับโอ้มันเนาะครับเนาะมันแก้วมันแก้ว มีหมดแล้วเอา มีทุกอย่างเลยเนี่ยเอาตลาดนัดวันอาทิตย์อำเภอกุฉินารายณ์เด้อ แม่นอย่างไรแม่หวายบ่ครับนี่
ขาย
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ
ถุงละ100จ้า
ถุงละ100เนาะหวาย100เดียว100เดียวปอกเรียบร้อยเนาะโอ้ไปแกงได้เลยแซ่บๆบ่อยากได้ปอกก็มีพุ่นทั้งหลังเด้อ นี่ครับมันแก้วก็มีบัดนี้เอาครับขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ